ก่อนเข้าสู่วงการจัดโต๊ะคอมต้องรู้อะไรบ้าง วันนี้ผมมีคัมภีร์จัดโต๊ะคอมมาเล่าให้ฟังครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับสำหรับ สาม เหตุผลทำไมเราถึงต้องจัดโต๊ะทำงานครับหนึ่งนะครับจากรายงานสถิติของเว็บข่าวทางด้านวิทยาศาสตร์ Science Daily เนี่ยพบว่าผู้คนส่วนใหญ่นะครับใช้เวลาอยู่กับโต๊ะทำงานเกือบเกือบห้าชั่วโมงสี่สิบนาทีต่อวันเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานออฟฟิศสายเล่นเกมหรือว่านั่งเรียนออนไลน์เนี่ยเราต่างก็ต้องใช้เวลาอยู่กับโต๊ะทำงานทั้งนั้นซึ่งการใช้เวลานานๆก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอที่คุณจะเริ่มจัดโต๊ะทำงานเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็สร้าง mood ที่ดีในการทำงานของเราอีกด้วยครับเพื่อให้คุณสามารถนั่งทำงานได้อย่างมีความสุข สอง โต๊ะทำงานคือสิ่งที่สามารถบ่งบอกถึงตัวตนของเราได้เคยได้ยินกันไหมครับว่าจริงๆแล้วการจัดโต๊ะทำงานก็เหมือนการแต่งตัวที่เราสามารถบ่งบอกอัตลักษณ์หรือว่าความเป็นตัวตนของเราเองได้เช่นกันซึ่งการที่คุณได้เป็นตัวของตัวเองก็จะช่วยส่งเสริมและปลดล็อกศักยภาพในการทำงานของคุณได้อย่างเต็มที่ให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีในสไตล์ของคุณเองหากเราสังเกตหลายๆคนที่มาแชร์ไอเดียจัดโต๊ะคอมในกลุ่มจัดโต๊ะคอมแล้วนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะจัดโต๊ะคอมไปทาง mood and tone เดียวกันแต่ใน detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยเช่นการจัดวางของบนโต๊ะหรือว่ารูปทรงของอุปกรณ์การทำงานนะครับก็แตกต่างกันไปตามสไตล์ของพวกเขานั่นเองครับ สาม เพิ่มพลังใจในการทำงานผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะมีสิ่งที่เพิ่มกำลังใจในการทำงานของคุณในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพศิลปินคนโปรดโมเดลตัวละครที่ชอบจากหนังสือการ์ตูนหรือว่าสิ่งของที่เราสามารถหามาได้นะครับทุกอย่างที่ผมกล่าวมานะครับก็ล้วนเป็นความสุขบนโต๊ะทำงานของคุณได้นั่นเองสุดท้ายแล้วนะครับการจัดโต๊ะคอมก็เป็นเสมือนงานอดิเรกนะครับหรือว่าเรียกว่า serious hobby ในรูปแบบใหม่นอกจากเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกในการทำงานแล้วยังเป็นพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์และสามารถเพิ่มพลังใจให้คุณได้มีความสุขกับการทำงานได้ในทุกๆวันหลังจากที่ทุกคนได้เข้าใจความสำคัญของการจัดโต๊ะทำงานแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราอยากแนะนำวิธีการเลือกอุปกรณ์จัดโต๊ะคอมในสไตล์ของ DreamDesk ที่ช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจในการเลือกซื้ออุปกรณ์ที่ดีและมีประโยชน์กับคุณที่สุดครับโดยเริ่มจากการเลือกซื้อโต๊ะทำงานปรับระดับไฟฟ้าเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพและอุปกรณ์ในการจัดโต๊ะทำงานไปเริ่มกันเลยครับเราเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับก็คือโต๊ะทำงานปรับระดับไฟฟ้าของเราเนี่ยสามารถนั่งทำงานได้ตามปกติเหมือนโต๊ะทั่วไปนะครับสามารถปรับระดับให้สูงขึ้นให้ผู้ใช้สามารถยืนทำงานเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถในการทำงานของเราได้ครับซึ่งการเปลี่ยนอิริยาบถระหว่างการทำงานทุกๆสิบห้านาทีนะครับจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะครับหรือว่าออฟฟิศซินโดรมได้เพราะว่าการยืนสลับนั่งเนี่ยจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและก็เพิ่มความตื่นตัวระหว่างการทำงานอีกด้วยครับทำให้เรามีโฟกัสและเพิ่มประสิทธิภาพกับการทำงานที่ทำอยู่ได้นั่นเองแล้วหลักการในการเลือกซื้อโต๊ะทำงานมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ DreamDesk สรุปมาให้ฟังนะครับการเลือกซื้อโต๊ะปรับระดับไฟฟ้านะครับต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานได้สูงสุด DreamDesk ขอแนะนำปัจจัยเบื้องต้นที่ควรคำนึงถึงการตัดสินใจในการเลือกโต๊ะทำงานของทุกคนนะครับ หนึ่ง จุดประสงค์ในการใช้งานในการเลือกซื้อโต๊ะทำงานนะครับเราควรจะคำนึงถึงจุดประสงค์ของการใช้งานเป็นอันดับแรกเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ที่เราใช้บนโต๊ะทำงานนั่นเองครับโดยทุกคนเนี่ยสามารถเลือกความสำคัญตามฟังก์ชันหรือว่าสายงานอาชีพได้นะครับเช่นหากคุณเป็นเทรดเดอร์เนี่ยที่ต้องการใช้งานหลายหน้าจอนะครับคุณอาจจะต้องการโต๊ะที่ใหญ่ขนาดที่เพียงพอในการรองรับหน้าจอได้ตามต้องการ ส สอง คำนึงถึงขนาดพื้นที่ นอกจากจุดประสงค์ในการใช้งานแล้วนะครับ ขนาดของพื้นที่ก็สำคัญไม่แพ้กัน การเลือกขนาดของโต๊ะทำงานเนี่ยควรเผื่อระยะสำหรับการวางเก้าอี้ทำงานด้วยเช่นกัน หากคุณอาศัยอยู่ในคอนโดที่มีพื้นที่ไม่มากนะครับ คุณอาจต้องใช้โต๊ะที่มีขนาดเล็กเพื่อให้คุณยังสามารถวางเก้าอี้ทำงานของคุณได้ โดยที่ยังสามารถใช้งานพื้นที่บริเวณอื่นของห้องได้ตามปกติ ความลึกที่เราแนะนำนะครับคือ หกสิบเซนติเมตรเพื่อให้สามารถวาง laptop ได้อย่างเพียงพอครับ สาม มอเตอร์และระยะในการปรับระดับความสูง โต๊ะทำงานปรับระดับไฟฟ้าในตลาดนะครับมีให้เลือกหลากหลายมอเตอร์ทั้งมอเตอร์เดี่ยวนะครับแล้วก็มอเตอร์คู่นะครับซึ่งความแตกต่างนะครับก็จะส่งผลต่อระยะในการปรับความสูง และก็น้ำหนักที่รองรับนั่นเองครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ dreamdesk แนะนำโต๊ะปรับระดับไฟฟ้านะครับที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับเพราะว่าปกติความสูงของเรานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับซึ่งโต๊ะปรับระดับไฟฟ้ามอเตอร์เดี่ยวนะครับสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรและก็รองรับน้ำหนักที่สูงสุดถึง แปดสิบ กิโลกรัมเลยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับลักษณะร่างกายและสรีระของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันนะครับเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองใช้โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่โชว์รูมของเราก่อนนะครับเพื่อที่ได้ปรับให้เข้ากับสรีระร่างกายที่สุดก่อนที่จะซื้อนะครับซึ่งโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่เป็น dual motor นะครับเราก็จะสามารถปรับลงได้สูงสุดถึง หกสิบเซนติเมตรนะครับทำให้ตอนที่คุณนั่งทำงานเนี่ยขาของคุณไม่ลอยจากพื้นแล้วก็ตั้งฉากกับพื้นอีกด้วยครับซึ่งถูกต้องตามหลัก Ergonomic นะครับหรือหากคุณมีงบที่จำกัดเนี่ยก็สามารถเลือกแบบมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็ซื้อที่รองเท้ามาวางได้เช่นกันครับ สี่ วัสดุและคุณภาพสำหรับวัสดุของโต๊ะปรับระดับไฟฟ้านะครับจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนที่ หนึ่ง คือขาหรือว่าเฟรมของโต๊ะนั่นเองครับโดยส่วนใหญ่นะครับเฟรมเนี่ยจะทำจากเหล็กกล้านะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน และส่วนที่สองครับก็คือ top ไม้หรือว่าแผ่นไม้นะครับซึ่ง top ไม้ของโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าเนี่ยจะมีวัสดุให้เลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกไม้แท้ particle นะครับหรือว่า premium particle board นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างไม้ particle board แล้วก็ premium particle board นะครับที่ถูกใช้กันเป็นส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากราคาถูกกว่าไม้แท้ค่อนข้างเยอะน้ำหนักเบากว่าแล้วก็มีความแข็งแรงและหากเปรียบเทียบกับไม้แท้ประสานนะครับไม้ particle board เนี่ยถือว่าแข็งแรงกว่ามากครับโดยสิ่งที่แตกต่างหลักๆคือ premium particle board เนี่ยจะไม่เป็นคราบกาวเหลืองนะครับแข็งแรงมากกว่าแล้วก็สามารถป้องกันน้ำป้องกันรอยขีดข่วนได้มากกว่าซึ่งหากคุณกำลังเปรียบเทียบระหว่างไม้สองอย่างนี้นะครับเราขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเลือก premium particle board ดีกว่าครับ ห้า ระยะเวลาการรับประกันการรับประกันโต๊ะปรับไฟฟ้านะครับจะมีตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับโดยปกติแบรนด์ส่วนใหญ่จะรับประกันในส่วนของขาเฟรมแล้วก็มอเตอร์โต๊ะปรับไฟฟ้าเท่านั้นนะครับซึ่งคุณควรเปรียบเทียบระยะเวลาในการรับประกันนะครับพร้อมกับขั้นตอนในการแจ้งเคลมสินค้าและบริการหลังการขายด้วยนะครับ dreamdesk ของเรานะครับรับประกันสูงสุดถึง แปด ปีเลยนะครับโดยที่คุณเนี่ยสามารถซื้อประกันของ top ไม้เพิ่มได้และเมื่อประกันหมดแล้วเนี่ยทางแบรนด์ยังดูแลและมีอะไหล่สำหรับเปลี่ยนให้อีกด้วยครับเพียงแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับประมาณ ห้าร้อยถึงสองพัน บาทขึ้นอยู่กับกรณีครับ หก ระบบรักษาความปลอดภัยและระบบป้องกันความร้อนเกิน นอกจากเรื่องของการใช้งานโดยทั่วไปแล้วนะครับปัจจัยที่หลายๆแบรนด์ละเลยในการพูดถึงก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งาน โดยในการเลือกโต๊ะปรับไฟฟ้านะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกโต๊ะที่มีระบบป้องกันชนนะครับหรือว่า anti collision หากปรับโต๊ะปรับไฟฟ้าแล้วมีสิ่งกีดขวางนะครับโต๊ะของเราจะหยุดทำงานแล้วก็เด้งกลับทันทีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยควรจะมีระบบป้องกันความร้อนเกินนะครับหากมีผู้ใช้งานกดย้ำๆนะครับขึ้นลงมากเกินไปเนี่ยระบบมอเตอร์ก็จะตัดนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็รอเพียงแค่สามสิบวินาทีหรือว่าถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับโต๊ะก็จะสามารถปรับระดับได้ตามปกติ เพื่อป้องกันผู้ใช้งานที่เป็นเด็กนะครับในการกดเล่นอีกด้วย เจ็ด การติดตั้งอุปกรณ์เสริม นอกจาก top โต๊ะปกติแล้วนะครับจริงๆเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นรูสายไฟ หรือท่าเก็บสายไฟได้นะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับคุณสามารถติดตั้งได้ตามความต้องการของคุณเลยครับโดยอุปกรณ์เหล่านี้นะครับทำให้โต๊ะทำงานของคุณเนี่ยสะอาดเป็นระเบียบสบายตาเพิ่มพื้นที่ในการทำงานของตัวคุณได้อีกด้วยครับซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อ mood และประสิทธิภาพในการทำงานของคุณนั่นเองต่อมานะครับเรามารู้จักกับ Ergonomic Chair ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันดีกว่าครับเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพหรือที่เรียกกันติดปากว่าเก้าอี้ Ergonomic นะครับคือเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับสรีระของมนุษย์ได้นะครับสามารถนั่งได้ถูกต้องตามหลักการยศาสตร์เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดนะครับที่เกิดขึ้นจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆหากทุกคนลองสังเกตเก้าอี้ทำงานทั่วไปนะครับจะสามารถปรับระดับความสูงต่ำและก็การเอนได้เท่านั้นนะครับส่วนเก้าอี้ Ergonomic นะครับจำเป็นที่จะต้องปรับระดับได้นะครับเพื่อรองรับสรีระทั้งแปดส่วนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยศีรษะคอหลังแขนก้นต้นขาเข่าและเท้านั่นเองครับซึ่งเก้าอี้สุขภาพเนี่ยควรจะมีฟังก์ชันที่สำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง พนักพิงศีรษะนะครับเพื่อรองศีรษะและช่วงคอของเรานะครับ สอง พนักพิงหลังที่มั่นคงเพื่อ support ช่วงหลังของเราครับ สาม lumbar support ที่ support ช่วงหลังล่างของเรา สี่ พนักพิงแขนเพื่อให้สามารถรองรับการทำงานได้กับทุกอิริยาบถของการทำงานของเราครับ ห้า ระดับความสูงต่ำและความลึกของเบาะเพื่อให้อยู่ในท่าที่เหมาะสมซึ่งดูเผินๆแล้วนะครับเก้าอี้ Ergonomic เหล่านี้เนี่ยมีหน้าตาและ feature ที่ใกล้เคียงกันมากคุณจะต้องเลือกซื้อแบบไหนและเลือกซื้ออย่างไรใช่ไหมครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีคำแนะนำในการเลือกเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพเนี่ยดังนี้เลยครับ หนึ่ง ตั้งสเปคในใจที่อยากได้เมื่อคุณจะเลือกเก้าอี้สักตัวนะครับเราจำเป็นที่ต้องกำหนดสเปคของเก้าอี้นะครับที่อยากได้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็ไปลองหาไปลองนั่งโดยขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการนั่งโดยรวมของเรานะครับรวมไปถึงสภาพร่างกายของคุณครับเช่นหากคุณเป็นคนที่ร้อนหรือว่าเหงื่อออกง่ายเนี่ยและนั่งทำงานต่อกันเกินวันละหกชั่วโมงนะครับก็ควรหาเก้าอี้ที่เป็นพนักพิงที่เป็นตะข่ายนะครับหรือเป็นผ้าที่สามารถถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับหรือหากคุณเป็นคนที่มีอาการปวดข้อมือหรือแขนจากการนั่งเนี่ยก็ควรใส่ใจเรื่องของวัสดุแล้วก็การปรับพนักพิงแขนเพื่อให้รองรับช่วงแขนของคุณได้มากที่สุดนั่นเองครับ สอง คำนึงถึงสรีระร่างกายเก้าอี้ที่ดีนะครับไม่ใช่เก้าอี้ที่ราคาแพงแต่เป็นเก้าอี้ที่สามารถปรับให้เข้ากับร่างกายของคุณได้มากที่สุดหากคุณเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่ก็ต้องหาเก้าอี้ที่มีสเปคเบาะรองนั่งที่ใหญ่เป็นพิเศษพนักพิงหลังที่สามารถโอบล้อมคุณได้ทั้งแผ่นหลังของคุณนะครับที่มาพร้อมกับพนักพิงศีรษะที่ support ตั้งแต่ช่วงศีรษะลงไปจนถึงคอนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับ dreamdesk เรามีแนะนำให้คุณทำห้า checklist เหล่านี้ครับ หนึ่ง ปรับระดับความสูงต่ำและระดับความลึกของเบาะรองนั่งได้นั่นเองครับเนื่องจากสรีระและความยาวของช่วงขาแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเลือกเก้าอี้ที่สามารถปรับระดับความสูงให้เท่ากับช่วงความยาวของขาท่อนล่างหรือบริเวณน่องเพื่อให้เท้าของเราเนี่ยสามารถวางลาบไปกับพื้นแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับพื้นพอดีได้นะครับส่วนเบาะรองนั่งนะครับเราควรจะปรับความลึกให้เข้าออกจากพนักพิงได้โดยระยะที่แนะนำนะครับก็คือเข่าของเราเนี่ยควรห่างจากเบาะรองนั่งอย่างน้อย สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับเพื่อให้เลือดของเข่าเนี่ยไหลเวียนได้สะดวกข้อสองครับพนักพิงที่พอดีกับแผ่นหลังพร้อม lumbar support ซึ่งเก้าอี้ที่ดีนะครับควรมีพนักพิงแผ่นหลังที่มั่นคงที่มาพร้อมกับ lumbar support ที่ช่วย support แผ่นหลังช่วงล่างของเรานะครับโดยวัสดุจะต้องไม่แข็งและก็ไม่อ่อนจนเกินไปมีความยืดหยุ่นแบบพอดีนะครับรองรับหมอนรองกระดูกบริเวณหลังและลักษณะในการนั่งนะครับเราควรนั่งให้ก้นชิดเนื่องจากการไม่พิงพนักพิงนะครับหรือว่าเอนตัวไปด้านหลัง มากๆเนี่ยก็ทำให้กระดูกบริเวณหลังงอผิดรูปได้นะครับส่งผลให้เกิดอาการปวดหรือหากเป็นขั้นร้ายแรงเนี่ยก็อาจจะเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมได้นั่นเองข้อที่สามครับที่วางแขนต้องปรับได้ที่วางแขนเก้าอี้ทำงานนะครับถือเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าที่วางแขนส่งผลให้การนั่งทำงานของคุณเนี่ยรู้สึกสบายขึ้นนะครับเนื่องจากเป็นสิ่งที่ช่วยให้ช่วงบ่าและช่วงไหล่ของคุณเนี่ยทำงานน้อยลงนะครับการที่มีที่วางแขนที่ดีเนี่ยควรปรับอย่างน้อยได้สามแกนนะครับก็คือขึ้นลงซ้ายขวาทะแยงซ้ายทะแยงขวาหรือว่าหน้าหลังนั่นเองครับเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งานเนื่องจากจะส่งผลให้เกิดอาการเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณไหล่และก็บ่าของเราได้นะครับถ้าเกิดปล่อยไว้นานเนี่ยก็อาจจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้ครับข้อที่สี่เบาะรองนั่งที่นุ่มพอดีการเลือกความนุ่มของเบาะรองนั่งที่พอดีนะครับนอกจากทำให้คุณรู้สึกนั่งสบายและนั่งได้นานขึ้นแล้วเนี่ยยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดกระดูกเชิงกรานบิดงอได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยเบาะรองนั่งควรจะมีความกว้างที่พอดีนะครับรองรับสรีระของคุณได้อย่างพอดีและวัสดุที่แนะนำสำหรับเบาะรองนั่งก็คือ หนึ่ง ตาข่ายพรีเมียมเนื่องจากสามารถเด้งรับกับสรีระได้เลยแต่ตาข่ายปกติเนี่ยจะมีคุณภาพที่แย่กว่าและเมื่อใช้ไปนานก็จะมีอาการหย่อนมากขึ้นนะครับ สอง Premium Elastic Foam หรือโฟมที่ยืดหยุ่นได้นะครับเนื่องจากสามารถระบายอากาศได้ดีและมีความนุ่มเด้งรับสรีระของร่างกายเราได้โดยวัสดุที่ไม่แนะนำเลยก็คือ Memory Foam ครับเนื่องจากจะเป็นรอยตามการนั่งของเรานะครับหากใช้ไปนานๆเนี่ยก็ทำให้เบาะเรานั่งเริ่มยุบตรงกลางแล้วก็กดให้ท่านั่งของเราเนี่ยตกไปตรงกลางอาจทำให้เกิดอาการเหน็บชาได้นั่นเองครับข้อที่ห้าล้อไนลอน versus ล้อเหล็กคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าการที่มีล้อเหล็กเนี่ยจะทำให้แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหล็กที่ใช้ในเก้าอี้สำนักงานทั่วไปนะครับเป็นเหล็กที่บางแล้วก็ไม่ได้มีความทนทานสักเท่าไหร่ครับและในระยะยาวเนี่ยอาจเกิดอาการบิดงอและก็เกิดสนิมได้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยคุณควรเช็ควัสดุของล้อเก้าอี้ด้วยเช่นกันเพราะหากเก้าอี้เนี่ยมีความฝืดก็ทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งานและอาจทำให้พื้นเป็นรอยได้นั่นเองครับหากคุณกำลังมองหาเก้าอี้เพื่อสุขภาพนะครับเราแนะนำให้คุณเลือกวัสดุที่ทำจากไนลอนนะครับหรือว่าเหล็กที่มีความหนามากขึ้นต่อมาเรามารู้จักกับอุปกรณ์จัดโต๊ะทำงานกันบ้างดีกว่านะครับนอกจากโต๊ะแล้วก็เก้าอี้แล้วเนี่ยอุปกรณ์จัดโต๊ะทำงานก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญบนโต๊ะทำงานของคุณนะครับที่จะส่งผลต่อชีวิตในการทำงานของคุณเช่นกันครับซึ่งวันนี้นะครับทาง DreamDesk เนี่ยขอแบ่งประเภทของการเลือกซื้ออุปกรณ์ออกมาเป็นสี่ประเภทนะครับประเภทแรกนะครับก็คืออุปกรณ์เพิ่ม productivity ในการทำงานนั่นเองครับซึ่งการที่เรามีอุปกรณ์ที่เพิ่ม productivity นะครับจะช่วยให้การทำงานของคุณเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นลดระยะเวลาในการทำงานแล้วก็ช่วยลดความผิดพลาดในการทำงานของคุณได้อีกด้วยครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีสอง item ที่อยากจะให้คุณเนี่ยได้ลองไปใช้นะครับก็คือ glass board แล้วก็นาฬิกาตั้งโต๊ะนั่นเองครับเรามาเริ่มมาที่ glass board กันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่า glass board เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่สำคัญมากๆในการใช้งานบนโต๊ะทำงานของเรานะครับเวลาที่คุณมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วคุณต้องการจดโน้ตด่วนๆนะครับหรือว่าคุณจะเก็บของเนี่ยเจ้า glass board ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ให้คุณได้นะครับผมเข้าใจนะครับว่าโต๊ะทำงานของทุกคนเนี่ยน่าจะมีพวกปากกากระดาษคัตเตอร์กรรไกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่บนโต๊ะแล้วก็เราอาจจะไม่ได้มีที่เก็บใช่ไหมครับผมมองว่า glass board เนี่ยจะเป็นตัวช่วยจัดระเบียบโต๊ะคอมของคุณนะครับคุณสามารถเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปเก็บได้ไว้ใน glass board และที่สำคัญนะครับยังสามารถวางโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตบน glass board ได้ด้วยครับต่อมาเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าถ้าผมพูดถึงเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยทุกคนอาจจะคิดถึงพวกแบบนาฬิกาเข็มตั้งโต๊ะธรรมดานะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำเนี่ยก็คือนาฬิกาดิจิตอลนะครับหรือ smart clock ต่างๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัว smart clock เหล่านี้นะครับจะช่วยให้โต๊ะของคุณเนี่ยดูมีชีวิตมากขึ้นนะครับช่วยเพิ่ม productivity ได้อีกด้วยครับ smart clock ต่างๆนะครับคุณสามารถตั้งพวกเวลา ตั้งสิ่งที่คุณต้องการจะดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือว่ายอด Subscriber ต่างๆ อะไรเหล่านี้นะครับสามารถตั้งได้เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถมอนิเตอร์อะไรเหล่านี้ได้แบบเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นนะครับหรือถ้าใครนะครับที่อยากดูเพิ่มเติมนะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่า สิบ ไอเทมแต่งโต๊ะเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสามารถไปหาดูกันได้ครับเรามาถึงประเภทที่สองกันแล้วนะครับก็คืออุปกรณ์เสริมท่าทำงานตามหลัก Ergonomic ครับการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์โดยทั่วไปนะครับนอกจากการปรับท่านั่งให้ถูกต้องตามหลักโดยเก้าอี้ทำงานแล้วก็การยืนสลับนั่งด้วยโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าแล้วนะครับอุปกรณ์บนโต๊ะทำงานบางอย่างเนี่ยยังสามารถช่วยเสริมท่าทำงานตามหลักกายศาสตร์ได้นะครับเช่นที่รองข้อมือสำหรับเมาส์นะครับแล้วก็ที่รองข้อมือสำหรับคีย์บอร์ดนั่นเองครับเรามาเริ่มกันที่รองข้อมือเมาส์กันก่อนเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้เมาส์นะครับในการทำงานเนี่ยจะขยับด้วยข้อมือเป็นหลักนะครับจะไม่ได้ขยับทั้งแขนใช่ไหมครับการที่เราขยับแต่ข้อมือนะครับจะทำให้เราปวดข้อมือได้นะครับซึ่งทางแก้นะครับก็แก้ไม่ยากครับเพียงแค่คุณหาที่รองข้อมือเมาส์นะครับมาใช้งานเพิ่มเติมนะครับเวลาที่คุณขยับเมาส์เนี่ยคุณจะขยับไปทั้งแขนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะล็อกข้อมือของคุณให้อยู่นิ่งนะครับบังคับให้คุณใช้งานทั้งแขนมากยิ่งขึ้นช่วงแรกๆนะครับที่ใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะครับปกติเราขยับแต่ข้อมือใช่มันเร็วกว่าแต่การขยับทั้งแขนเนี่ยมันใช้พลังค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าถ้าคุณใช้แบบนี้ไปนานเนี่ยจะลดอาการปวดข้อมือของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับต่อมาครับเป็นที่รองข้อมือสำหรับคีย์บอร์ดน่าจะเป็นกันเยอะเลยแหละครับสำหรับคนที่ใช้ mechanical keyboard หรือว่า custom keyboard ในปัจจุบันนะครับคีย์บอร์ดต่างๆนะครับจะมีความสูงที่ค่อนข้างเยอะนะครับเวลาที่เราวางข้อมือลงไปเนี่ยเราก็จะชันข้อมือขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าการที่เราใช้ตัวที่รองข้อมือคีย์บอร์ดนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยยกข้อมือของเราขึ้นมาเป็นระนาบเดียวกับคีย์บอร์ดนะครับทำให้เวลาที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ยจะสามารถกดได้เต็มแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขยับมือของเราได้อิสระมากยิ่งขึ้นเวลาใช้งานอีกด้วยครับและก็ที่สำคัญนะครับเจ้าที่รองข้อมือเนี่ยช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับคีย์บอร์ดของทุกคนได้อีกด้วยครับเรามาถึงประเภทที่สามมาแล้วนะครับก็คืออุปกรณ์จัดระเบียบบนโต๊ะทำงานของคุณครับการจัดระเบียบคือหนึ่งในหัวใจสำคัญของการจัดโต๊ะนะครับเพราะว่าการที่เรามีโต๊ะโล่งๆเนี่ยจะช่วยให้เรามีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น และก็สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นครับอีกทั้งช่วยเพิ่ม productivity และ creativity ในการทำงานได้อีกด้วย วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ช่วยจัดระเบียบบนโต๊ะสไตล์ dreamdesk ของเรานะครับที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปก็คือ desk mat นะครับ pegboard นะครับแล้วก็ cable tray เรามาเริ่มกันที่ desk mat กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยเห็นแผ่นรองเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดกันอยู่บ่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการจัดโต๊ะคอมหรือไม่หรือว่าจำเป็นต่อการใช้งานจริงๆหรือเปล่า ซึ่งการที่เรามีแผ่นรองเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับจะช่วยให้จัดระเบียบบนโต๊ะทำงานของคุณได้นะครับทำให้คุณสามารถจัดสัดส่วนของสิ่งของต่างๆบนโต๊ะทำงานของคุณนะครับส่งผลให้โต๊ะทำงานของคุณเนี่ยดูสะอาดเป็นระเบียบ และก็น่านั่งทำงานอีกด้วยครับสิ่งนี้นะครับยังสามารถช่วยเพิ่ม mood ในการทำงานของคุณได้นะครับเปลี่ยนผิวสัมผัสที่คุณสามารถเลือกผิวสัมผัสที่คุณชอบได้ โดยเลือกวัสดุที่ชอบ ซึ่งในตลาดนะครับก็จะมีมากมายไม่ว่าจะเป็นผ้าสักหลาดหนังเทียมหนังแท้เหล็กและอื่นๆอีกมากมายนะครับคำแนะนำเบื้องต้นที่ผมอยากแนะนำทุกคนนะครับก็คือเลือกแผ่นรองเมาส์และคีย์บอร์ดที่มีผิวสัมผัสที่นุ่มสบายไม่เหนียวจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เหนอะหนะเวลาสัมผัสครับต่อมานะครับเป็น pegboard นะครับมีหลายวัสดุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็กหรือว่ากระดานอัดนะครับที่ถูกเจาะเป็นรูเล็กๆทั่วแผ่นไว้นะครับสำหรับการใช้ในการแขวนสิ่งของจัดเก็บสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบนะครับแล้วก็ช่วยประหยัดพื้นที่ในห้องของเราครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับนิยมนำมาจัดเก็บสิ่งของต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัว หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้บนโต๊ะทำงานของเรานะครับโดย pegboard นะครับจะช่วยให้โต๊ะทำงานของเราไม่รกนะครับรวมถึงใครเนี่ยที่เป็นคนขี้ลืมนะครับมักจะหาอุปกรณ์ไม่เจอนะครับเจ้า pegboard เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยจัดระเบียบ แล้วก็ทำให้เราไม่ลืม ของนั้นๆนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถหยิบใช้ได้ทันที โดยสำหรับใครที่มีของบนโต๊ะเยอะนะครับผมแนะนำให้มีสิ่งนี้ด้วยนะครับก็จะช่วยให้คุณเนี่ยเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบมากขึ้นครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมี trick ในการเลือก pegboard มาแนะนำกันนะครับแล้วควรคำนึงถึงขนาด pegboard แล้วก็พื้นที่บนโต๊ะทำงานของคุณด้วยนะครับแล้วก็คำนึงถึงวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้กับ pegboard ครับต่อมาเป็น cable tray นะครับหรือว่าถาดเก็บสายไฟนั่นเองนะครับอาจเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะถูกซ่อนไว้ใต้โต๊ะทำงานของเรานะครับซึ่งคุณสามารถติดตั้งได้พร้อมกับการซื้อโต๊ะทำงานเลยนะครับจะทำให้โต๊ะของคุณเนี่ยดู clean สะอาดตาขึ้นอีกหลายเท่าเพราะว่าเราจะไม่มีสายเคเบิลโชว์ให้กวนใจนั่นเองครับวันนี้นะครับผมก็มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการเลือก cable tray มาแนะนำกันนะครับซึ่งอย่างแรกนะครับเราควรคำนึงถึงน้ำหนักที่รองรับของถาดเก็บสายไฟที่เราเลือกใช้นะครับแล้วก็จำนวนสายไฟหรือว่าอุปกรณ์ของคุณที่คุณจะใช้เก็บที่ cable tray ครับเรามาถึงประเภทที่สี่กันแล้วนะครับก็คืออุปกรณ์เพิ่มพื้นที่บนโต๊ะทำงานของคุณนะครับหากเหลือพื้นที่บนโต๊ะทำงานของคุณน้อยลงนะครับอาจส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่อึดอัดเนี่ยอาจจะสร้างความรำคาญใจให้กับคุณเวลาทำงานได้นะครับอุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณประหยัดพื้นที่นะครับก็มีหลายอย่างครับแต่วันนี้เราจะขอยกตัวอย่างมาสองอันก็คือแขนจับจอนะครับแล้วก็แท่นวางหน้าจอนั่นเองเรามาเริ่มกันที่แขนจับจอก่อนนะครับแขนจับจอเนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมที่จำเป็นสำหรับชาวออฟฟิศยุคใหม่มากๆนะครับเพราะว่าจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถปรับหน้าจอมอนิเตอร์ได้มีความสูงที่อยู่ในระดับที่พอดีกับสายตานะครับซึ่งทำให้คุณไม่ปวดคอหรือว่าปวดตานะครับเมื่อต้องนั่งจ้องคอมเป็นเวลานานๆนะครับส่งผลให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีมากขึ้นนอกจากนี้นะครับยังช่วยประหยัดพื้นที่บนโต๊ะทำงานให้มีพื้นที่ว่างสำหรับอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆอีกด้วยนะครับเช่นคีย์บอร์ด laptop เครื่องพิมพ์นะครับทำให้คุณสามารถขยับแขนแล้วก็อุปกรณ์บนโต๊ะได้อย่างอิสระมากขึ้นครับช่วยเพิ่มโฟกัสและความคิดในการสร้างสรรค์ในการทำงานซึ่งวันนี้นะครับผมจะมี trick ในการเลือกแขนจับจอมาแนะนำกันนะครับเราควรคำนึงถึงขนาดและก็น้ำหนักหน้าจอของคุณและคำนึงถึงการปรับองศาตามสไตล์การใช้งานของคุณก่อนเลือกแขนจับจออีกด้วยนะครับต่อมานะครับเป็น monitor stand หรือว่าแท่นวางจอนั่นเองครับคุณเคยเจอปัญหาแบบนี้กันไหมครับบางทีตั้งจอมอนิเตอร์ไปเนี่ยแทบจะกินพื้นที่ของโต๊ะเกือบหมดแล้วนะครับไหนจะมีเอกสารแล้วก็เครื่องเขียนที่วางกองเต็มไปหมดนะครับจนโต๊ะเนี่ยไม่สามารถทำงานอย่างอื่นได้แล้วนะครับซึ่งการใช้แท่นวางจอคอมหรือว่าชั้นวางจอคอมพิวเตอร์นะครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่ช่วยคุณได้นะครับเพราะว่าเจ้าแท่นหรือว่าชั้นวางจอนั้นนะครับจะมีประโยชน์หลายอย่างไม่ว่าจะทำหน้าที่เป็นเพิ่มระดับความสูงให้หน้าจอของเรานะครับช่วยจัด space พื้นที่บนโต๊ะทำงานของคุณให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับและเป็นที่เก็บเมาส์แล้วก็เก็บคีย์บอร์ดเวลาที่คุณไม่ได้ใช้งานครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังช่วยในเรื่องของสายตาอีกด้วยเพราะว่าสามารถตั้งจอคอมให้อยู่ในระดับเดียวกับสายตาของเราได้เช่นกันโดยที่ในการเลือก monitor stand นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงขนาดและก็น้ำหนักของหน้าจอที่เราจะนำมาวางนะครับเพื่อให้การใช้งานของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ก่อนเข้าวงการจัดโต๊ะคอมนะครับหรือว่าใครที่อยู่ในวงการอยู่แล้วเนี่ยผมก็หวังว่าจะได้ไอเดียในการแต่งโต๊ะคอมเพิ่มเติมนะครับแล้วใครนะครับที่มีไอเดียหรือว่าความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเรามาร่วมสร้าง The Art of Working Space ไปกับพวกเรา DreamDesk แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ